โอเค สวัสดีครับ อันนี้เราก็จะมาผสมอาหารให้ดูนะครับ ว่า เราจะลงพ่อแม่พันธุ์60 คู่ นะฮะ เริ่มจากลง 60 คู่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามันจะได้ผลลัพธ์ยังไง มืดไหม อันนี้เราเข้ามาใน เราก็จะยก จากมันไป โอ้ย โอเค อัตราส่วนที่เราใส่ก็คือ มันนะ มันครึ่งโล อันนี้ก็คือจะอยู่ได้ประมาณครึ่งโลพอดี นี่ครับเราใส่ตอนนี้จะลงน่าจะลงได้ประมาณ3 3 3 6 3 9 4 2น่าจะได้13กะละมัง เพราะว่าพื้นที่เรามีจำกัด เพราะว่า นี่เราตากขี้ด้วงไว้ ฝนตก เดี๋ยวเราขอตัวไปใส่กากมันก่อนนะครับผม โอเคครับ เปิดมากเลยครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใส่กากมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่อาหารหมูต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อาหารหมูต่อโอเคครับผม ดูเอาเลยนะครับว่าใช้อาหารหมูยี่ห้ออะไรครับ เราใส่อาหารหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะมา นี่ครับ ใส่ของซื้อแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ มะพร้าวสับต่อ แต่เรา ปุ๊ดจ้า เราต้องคลุกเขาให้เข้ากันก่อนอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวขอเวลาคลุกก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เติมอาหารหมูแล้วก็กากมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนต่อไปก็คือ ว่าเติมน้ำมา ก็คือตอนแรกของเราอ่ะจะใช้กากน้ำตาล น้ำผสมกับน้ำตาลใช่ไหม แต่ตอนนี้กากน้ำตาลหมด มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ นี่เราก็ใส่ น้ำนี่ใส่ไปเลย เติมน้ำต่อ เติมน้ำประมาณ3ขันนี่นะครับ นี่3ขันนะนี่ขันมันก็จะ เบอร์18 cm
จะเติมไม่ครบทุกอันก่อนเลยเหรอ
ใช่
อ๋อถ้าอย่างนั้นคลิปก็เป็นประมาณ3 ชั่วโมง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ เติมอาหารไว้แล้วก็ โอเค ตอนนี้ทุกกระมังของเราก็คือว่าผสมอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมอาหารแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่กาบมะพร้าว โรยหน้าอาหารต่อ โอเคครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็จะใส่กาบมะพร้าวต่อนะครับ กาบมะพร้าวเราก็จะปิดหน้าอาหารให้หมดเลย นี่ครับหน้าอาหารก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเกลี่ยให้มันเรียบหน่อย อะไรที่เราดูว่าน้ำน้อยๆนะฮะเราแค่เติมน้ำไปหน่อย โอ้ยลนโอเค อันนี้ก็ขั้นตอนสำคัญของเราแล้วก็คือการใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับ มืดไหมอ่ะ นี้เราก็จะมาใส่ หมด เดี๋ยวเราจะมาใส่พ่อแม่พันธุ์ต่อ เราจะใส่เป็นคู่ละ5 5 10 15 20 15 30 35 40เราจะใส่ อย่างละ5คู่นะครับ5คู่ของเราจะเป็นไง เรามาดูกัน โอเคนี่นะครับ เราก็จะใส่ไปเลย5คู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมียตัวผู้เราใส่ไปแล้ว เรียบร้อย แล้วก็จะเอากล้วยให้เขาหน่อย กล้วย ไว้ให้เขานิดหน่อย แค่นั้นครับ ไว้แม่พันธุ์หล่น โอ้ยนี่เจ็บ แข็งแรงนะครับ นี่แล้วก็เรียบร้อยนะครับ การผสมอาหารของเรา แล้วอีกเราก็จะเว้นไว้ประมาณ15วัน นี่ครับ ปิดเรียบร้อย แบบนี้เราก็จะเว้นไว้ประมาณ10 ถึง 15 วันนะครับ ทุก3วันเราก็จะมาดูว่าเขาเป็นยังไง ว่าหน้าอาหารแห้งไหมหรืออะไรไหม แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันแห้งเราก็เติมน้ำได้ เราจะเติมน้ำโดยบริเวณรอบๆนี้นะครับ รอบๆนี้สังเกตได้ รักษาระดับความชื้นไว้ให้ดีๆ แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะบ้านด้วงสาคูก็ต้อง ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวัน15 วันนะครับผม ไปแล้วครับ